แมงทับพลูชาแนลนะครับ ใครมานะฮะ ไปดูกันเลยนะครับ นะฮะ เห็นอะไรเนาะ เสื้อเหลืองๆ นะฮะ ไม่ได้ใส่แมสเลยนะฮะ
ข่าตะไคร้อะไรดิ
โอ้ พี่ชาลี โอ้ สวัสดีครับ
แมงทับพลู
สวัสดีครับ โอ้
จำได้ปะเนี่ย
โอ้ จำได้ครับ พี่หนอนะครับผม
แมง แมง
ใช่ไหม
ครับ
อะไรนะ
โอ้โห มันกุ๊กมือสองนะครับ
อะไรนะ
เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดตัวมั้ง
เจ็ดตัวอะไร
ปลาเผา ปลาเผา
ปลาเผานะฮะเนาะ ของฝากจาก
แมงทับพลูคืนนี้จัดไป จัดเต็มเลย
จัดเต็ม จัดเต็ม จัดเต็ม
ไปนู่นหน่อย เดี๋ยวไปนี่กันดีกว่า อ๋อ เนี่ยไปหาไอ้ของในเย็นที่มัน
อ๋อ ต้องไปนู่นเลย
อ๋อ ไป
กกตูมไง กกตูมจะไม่ดูดีกว่า
ก็
ใช่เลย
มาเพิ่งมาถึงใช่ไหมพี่
เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่
ฮะ
ไปหาจับ
จับอะไร ไปหาสับอะไร
จับช้าง
เอาสับ จับ นี่นะครับ พี่หนอเนาะ พี่หนอชาแนลนะฮะ ก็เพิ่งมาถึง อะไรนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไปนะ
มา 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 พี่สาวเนี่ยมา
ฮะ
มา สวัสดีพี่สาวก่อน
อ๋อ ไหนอะ
หายตัวไปแล้ว
โน่นอยู่ทางโน้นครับ สาวครับ
ไหน
อ๋อ คุณนันเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ใช่นี่ผมยาวแล้วใครอะ คุณนันเหรอ
อ๋อ สวัสดีครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้แมงทับพลู
ครับผม
อันนี้อะไร ช่องอะไรนะ
อ๋อ นี่
TC Channel ครับ
TC Channel
อ๋อ พี่สาวของพี่ชาลีนะครับผม
ติดตามเขาด้วยใช่ไหม ให้ติดตาม
ติดตาม
มีช่อง
เขาด้วย อ๋อ ช่องนี้ ช่องนี้
อ๋อ
มันมีช่องเลยนะ
Channel
อีท Channel
อีทชาแนลนะฮะ ช่องใหม่
อีทภาษาไทย
ครับ ครับ
Channel ภาษาอังกฤษ
อังกฤษ
ครับผมเนาะ ก็พี่ชาลีนะครับ พี่โหนะ แล้วก็ทุกคนก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะฮะเนอะ
โอ้ ขับได้เหรอ เอ้า
เก่งมาก
เก่งนะฮะเนาะ ขับเองเลยนะ ผมยังขับไม่เป็นเลยนะฮะ
ขับไปจอดไหนไม่รู้ ผมไม่เข้าไปนะ
รถตู้มาสองคันแล้ว
อ๋อ เอารถตู้มาสองคัน
ออกมาสองคันแล้ว
อ๋อ
โอ้ย ต้นยางเอาไว้นะชาลี
เออ
ต้นยาง
แล้วให้เขาไปจอดตรงไหนแล้วน่ะ
อันนี้ครับ
จอด
ต่อเขาหน่อย
ครับผมนะ ก็
ต่อได้ต่อ
พี่ๆ ก็มาถึงนะฮะ FC
ต่อเขาให้ไง ต่ออยู่นี่
นู่นต่ออยู่นู่น นู่นต่อ
นี่นะครับนะ
โอ้ย ข้างบนนี่ก็มีครับ ต่อ
โอ้ย พี่ไม่กล้า
ซ่อมรถอะไรต่างๆ ดูสิ
ต่อเงินต่อทองวิจารี
ก็คืนนี้ก็พักหลังนี้นะ FC เนาะ กระท่อมของพี่แดงนะฮะ หลายคนเลยนะฮะ
จะไปนอนห้อง 10 เลยไหม เพราะมันส่วนตัวไง เหรอ ไม่เกี่ยวเลยเหรอ
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
นะครับ
ผมยังไง
อันนี้มีแขกเยอะนะฮะ ทั้งมีช่องใหม่ก็มี
พรุ่งนี้
เดี๋ยวแป๊บ 8 นาทีก่อน
ไปทำอะไร เดี๋ยวผมจะกลับก่อน เดี๋ยวลูกน้องผมจะกลับ
ฮัลโหล ถ่ายคลิปยังนะครับ เนี่ย พี่นุ้ยว่าจะกลับแล้วเหรอ
จะกลับแล้ว
กลับเร็วจังอะ ไม่อยู่
มาสองรอบแล้ว
มาสองรอบแล้วนะ
วันนี้มาสองรอบแล้ว
มาสองรอบ
เหมือนเบรกหลุดแล้วครับ
หลุด
เบรกหลุดก็ไม่ได้ใส่
สงสัยเบรกนะฮะเนาะ
มันจะได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง นั่นแหละ
ก็ตอนนี้ก็ลมเย็นสบาย
หนาวไหม เช้าหนาวไหม
ไม่หนาว ร้อนนะ
ร้อนแล้วเหรอ
ใช่ ร้อนแล้ว
แต่วันนี้จะหนาว เพราะฝนจะตกอีก
เพราะฝนจะตกอีกนะฮะ ขอเบรกหลุดนะฮะ น้องก็จะต่อเบรก
กดตรงนู้นมันดันตรงนู้นมาก่อน ดันล้อนี่มา ดันในตรงนั้นมานี่ ให้นี่มันดึงได้
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
สวัสดี
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ก็ซ่อมอุปกรณ์ได้เลยเนาะ ก็ขึ้นนะ
เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาทำเอง
นะครับ พี่น้องก็จะซ่อมรถนะฮะนะ
เออ
นี่นะครับ ซ่อมเบรกนะฮะ ต่อสายเบรก
ไม่ตึง
พี่อนุวัฒน์ก็กลับแล้วนะครับ เพราะว่ามาสองรอบแล้วนะฮะเนาะ เดี๋ยวก็มาใหม่นะฮะเนาะ นี่ครับ ได้ไหมเนาะนะฮะ
อันนี้มันตึง มันไม่ดึงไม่ได้
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้มันจริงๆ มันจะต้องดึงได้ เมื่อกี้ยังดึงได้อยู่เลย
ดึงได้ไหม
ต้องดึงสลิง ยืดสลิง ตัวนี้จับ มาส่องไฟ เอาแบตส่องนี่พอมองไม่เห็น ส่องเข้ารูอะ เข้าแล้วล่ะ
ต้องใช้ไฟส่องนะฮะ เพื่อจะมองเห็นนะฮะ สิ
ติดอะไร โอ้ ช่วงนี้ติดอะไร ติดอะไร โอ้ ฮะ
ได้ไหมเนาะ
เข้าตรงไหนวะเนี่ย ติด ที่มันจะได้ มันหลุดได้ไง สลิงมันไม่มา
ครับผม ก็พี่เขาก็เพิ่งมาถึงนะ FC นะครับ คืนนี้ก็จะพักที่นี่นะครับเนาะ มีทั้งพี่หลาย พี่หน่อ ชาแนลนะครับ แล้วก็มีพี่ชาลีสตอรี่นะครับเนาะ ก็ไปนู่นนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ